สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยถึงตรง กลางคอนโซลนะครับ ของตัวรถ Mercedes Benz A-Class CLA แล้วก็ GLA ครับ ตรงกลางเนี้ยจะมีหลุมตรงนี้จะสำหรับหลายๆท่านก็ จะใช้ประโยชน์ในการวางแก้วน้ำเพิ่มนะครับ ที่เป็นแก้วใหญ่ๆพวกแก้วใหญ่ๆอย่างเงี้ยวางในช่องนี้บางทีก็ไม่พอดี ก็จะวางเข้าไปในนี้เลย โอเค ก็จริงๆนะครับ เอาพูดตรงๆเลยวัตถุประสงค์ของกล่องเนี้ยก็คือ ถังขยะ ถังขยะครับ เข้าใจถูกแล้ว มันคือถังขยะ เห็นไหมครับ มันจะมีโลโก้ว่าห้ามทิ้งที่เขี่ยบุหรี่ ไม่ใช่ที่เขี่ยบุหรี่นะ แต่เป็นถังขยะ หรือวางแก้วน้ำก็ได้แหละ แล้วก็เขาจะมีแผ่นยางอยู่ด้านล่างด้วย เนี่ย สามารถจะแกะออกมาได้ ออกมาทำความสะอาด เห็นไหมครับ ยกขึ้นมาเลย แผ่นยาง เอามาทำความสะอาดได้ครับ ก็ หลายท่านคงไม่ได้สังเกต หลักๆเขาคือถังขยะแหละ เพราะนั้นมันต้องยกออกมาได้ ก็วิธีการแกะก็ นี่ครับจะมีบ่าอยู่ดึงขึ้นมา แล้วก็ไปทิ้ง โอเคครับ ผมว่าต้องมีบางคนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ เฮ้ย มันแกะได้ด้วยเหรอ แล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ย มันคือถังขยะครับ ถังขยะขนาดเล็กๆกระทัดรัด ก็วันนี้มี มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ การ